เด็ดดวงในค่ำคืนนี้จะต้องหวานเจี๊ยบนะครับเหมือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืนแน่นอนครับคุณผู้ชมครับนะฮะสองใบครับคุณผู้ชมครับมาจากจุดโทษก็ถือว่าเป็นสกอร์นะฮะ <laughs> ไม่พอแค่นั้นครับคุณผู้ชมครับนะฮะผมในครอบครัวครับคุณผู้ชมครับซุปเปอร์เด็ดดวงของเรานะครับผมโอเวอร์ของนอริชครับคุณผู้ชมครับที่เดินหนักมากนะครับผมทางด้านของไบเยิร์นมิวนิกหน้ากำแพงโอเวอร์ของเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมรวมถึงทางด้านของหน้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมหวานเจี๊ยบนะครับผมบอกเลยนะครับผมใครไปจับใส่เนี่ยนะครับผมสุดจัดมากๆนะครับส่วนในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับผมก็จะมีรายการบิ๊กแมตช์นะครับผมในหลายๆคู่นะคุณผู้ชมนะนะครับผมทั้งทางด้านพรีเมียร์ลีกบุนเดสลีกากันโซเซียอานะครับผมลาลิกาสเปนนะครับลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับผมหลายรายการด้วยกันครับคุณผู้ชมครับเด็ดดวงหน้าช่องจะเป็นหนึ่งคู่เท่านั้นครับคุณผู้ชมครับแต่ถ้าอยากจะเข้ามาตามซุปเปอร์เด็ดดวงเนี่ยคุณผู้ชมนะฮะขออุบไว้ก่อนละกันว่าจะเป็นคู่ไหนนะครับผมเพราะว่าจะมอบให้กับพี่ๆที่อยู่ในครอบครัวเท่านั้นนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชื่นชอบผลงานของเจเด็ดมือทองนะครับผมในตัวซุปเปอร์เด็ดดวงที่มีให้แค่เฉพาะพี่ๆในครอบครัวครับคุณผู้ชมครับนะฮะหรือจะเป็นทางด้านบอลสดนะครับผมที่หวานเจี๊ยบครับคุณผู้ชมครับชุดโครงการชุดตัวเน้นครับคุณผู้ชมครับเรียนเชิญได้เลยนะครับผมเปิดแอปพลิเคชันเขียวเพิ่มเพื่อนกันเข้ามาได้นะครับผม แอท เอ็ม ที สองแปด ครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับส่วนในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะซุปเปอร์เด็ดดวงนะครับผมหลายท่านคงจะคิดว่าเจเด็ดมือทองน่าจะไปทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับผมแล้วก็ทางด้านของแมนซิตี้แน่นอนแต่บอกเลยครับคุณผู้ชมครับบอลคู่นี้ขอนั่งดูเฉยๆแล้วกันนะครับผมแต่อาจจะเป็นซุปเปอร์เด็ดดวงก็ได้นะคุณผู้ชมนะในครอบครัวใครจะไปรู้นะครับผมเพราะว่าวันนี้มันเยอะมากครับคุณผู้ชมครับนะฮะส่วนเด็ดดวงในค่ำคืนนี้นะครับผมจะมองไปในรายการบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมทีมอันดับหนึ่งของตารางนะครับที่มีโค้ชหนุ่มหล่อไฟแดงนะครับผมคุมทีมอยู่นะตอนนี้นะ top form มากเลยนะฮะเลเวอร์คูเซ่นครับทีมอันดับหนึ่งของตารางครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนะครับผมโวล์ฟบวร์กทีมอันดับสิบสามของตารางในการเปิดตัว หนึ่งจุดห้าสอง บทวิเคราะห์จะเป็นยังไงนะครับผมมารับฟังกันนะครับจากสถิติ head to head ในการเจอกันมาครับคุณผู้ชมครับของสองทีมนี้นะครับทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยนะครับผมเขาได้ชัยนะครับผมทางด้านโวล์ฟบวร์กมาหนึ่งนัดครับคุณผู้ชมครับจบสกอร์ สองหนึ่ง นะฮะฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านในตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเลเวอร์คูเซ่นเนี่ย top form มากนะคุณผู้ชมนะค่อนข้างที่จะได้ชัยมาโดยตลอดครับเสมอกับมึนเซนกลัดบัตนะครับผมเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะทำผลงานได้ดีทั้งในลีกนอกลีกนะครับผมในรายการคลับกระชับมิตรด้วยนะฮะส่วนในด้านของโวล์ฟบวร์กเนี่ยคุณผู้ชมนะครับเป็นบอลที่ พ่ายเพียงแค่นัดเดียวนะครับนอกนั้นก็เป็นบอลเสมอสามนัดติดนะครับผมแล้วก็ได้ชัยมาอีกสองนัดครับผมมองว่าโวล์ฟบวร์กเนี่ยเป็นบอลที่ค่อนข้างที่จะตึงนะครับผมเมื่อเจอกับทีมใหญ่ๆทีมเล็กๆทีมยิบทีมย่อยครับคุณผู้ชมครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างสกอร์นะครับผมได้ในทุกๆแมตช์ครับคุณผู้ชมครับนะฮะทัศนฟุตบอลของเจเด็ดมือทองในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับนะผมมองว่าในการเปิดตัวของเรวูเซนค่อนข้างที่จะแรงจนเกินไปนะฮะถ้ามีการเปิดตัวสักหนึ่งเม็ดเนี่ยผมจะไปนะแต่ด้วยความที่แบบว่ามันเปิด หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า สองเนี่ยผมกลัวมันจะไม่ขาดครับคุณผู้ชมครับเพราะทางด้านของโวล์ฟบวร์กเนี่ยก็สามารถใส่สกอร์ได้กับทุกทีมเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับนะฮะเด็ดดวงในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับเจเด็ดขอเก็บกระเป๋านะครับเดินทางไปเที่ยวนะครับผมเลเวอร์คูเซ่นเป็นบอลโอเวอร์ สองจุดห้า เท่านั้นครับคุณผู้ชมครับนะฮะหน้าแหงปล่อยมันไปก่อนแต่เชื่อว่าวันนี้เลเวอร์คูเซ่นนะครับผมคว้าชัยได้แน่นอนครับคุณผู้ชมครับนะฮะบอลโอเวอร์ สองจุดห้า ครับคุณผู้ชมครับหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับผมตื่นเช้ามาขอให้สดชื่นกันทุกๆท่านนะครับผมตัวอื่นนะครับคุณผู้ชมครับลิเวอร์พูลแมนซิตี้จะเป็นยังไงบ้างเรอัลมาดริดอ่ามาดริดนะครับผมจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเข้ามาติดตามกันได้ในครอบครัวนะครับสำหรับวันนี้เจเด็ดขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ